สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยครับแฟนๆท่านไหนสนใจ ก็สามารถแอดเข้าไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้เลย เพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมถึงกลุ่ม VIP ที่ผมจะมีวิเคราะห์เน้นๆเลยนะครับเปิดไพ่3ใบแจกในทุกๆวัน รวมถึงตัวอื่นๆด้วยเพื่อนๆก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นั่นแหละครับในกลุ่มของผมนั่นเองครับเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 11 ตุลาคมนี้นะครับเรากลับไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ดำเนินมาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะเริ่มชัดเจนแล้วว่าใครจะได้ไปรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมหรือว่าใครจะหล่นไปเล่นยูโรป้าหรือใครจะตกรอบได้อันดับที่ 4 ไปนั่นเองครับโดยวันนี้นะฮะเราขอไปกันโฟกัสที่คู่เดิมเลยนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่าง ac milan เปิดบ้านรับการของเชลซีนะครับโดยเกมแรกเนี่ยเชลซีนะเปิดบ้านถล่มมาได้ถึง3-0เลยทีเดียวนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ย AC นี่โหถ้าเกิดสมมติแต้มเท่ากันเนี่ยต้องวัดที่ head to head กันเกมสุดท้ายเนี่ยวันนี้ AC ต้องยิงให้ได้มากกว่า 4 ประตูขึ้นไปนะโหถือว่าโจทย์ยากมากๆเลยสำหรับ ac milan นั่นเองครับโดยเรทเกมนี้นะเป็นทางเชลซีบุกมาต่อที่ราคาปปครับมาพูดถึงฟอร์มล่าสุดกันก่อนนะ ac milan ล่ามาสุดสัปดาห์เนี่ยก็คืนฟอร์มได้นะฮะกลับมาชนะยูเวนตุส2-0เรียกว่าได้ความมั่นใจเพิ่มมาเยอะเลยทีเดียวนะครับขณะที่ทางเชลซีเองก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะชนะมา 3 เกมติดและยังไม่แพ้ใครเลยในยุคของแกรมพอตเตอร์นะครับก็คือหลังจากที่เปิดบ้านถล่มวูฟแฮมตันไปสกอร์3-0โอ้โหถือว่าเกมรุกก็คมเกมรับก็แน่นถือว่าโหเชลซีนี่น่ากลัวมากๆเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันด้วยไพ่กันบ้างว่าจะเป็นไงเริ่มจาก ปีศาจแดงดำเจ้าถิ่นก่อนนะวันนี้ได้มาเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับโหเกมนี้นี่ ค่อนข้างหนักใจนะครับผมนิ่งๆเรื่อยๆเอื่อยๆนะฮะดูมีความวิตกกังวลเหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหวันนี้ยากครับขณะที่ทางทีมเยือนเองนะฮะได้มาเป็นไพ่10ไม้เท้าแม้จะเจอเกมที่เหนื่อยนะแต่ก็สู้ไม่ถอยไพ่ใบนี้ในช่วงนี้ออกบ่อยหน่อยนะฮะก็เราจับครั้งเดียวซ้ำก็ต้องวิเคราะห์กันต่อไปนะฮะก็เหมือนเดิมฮะต้องเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้เต็มที่นะครับผมและผลลัพธ์เนี่ยออกมาค่อนข้างดีด้วยนะครับแล้วพอมาวัดกับทางไพ่ของทางเจ้าถิ่นแล้วเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสฮะมีโอกาสเลยที่ปีศาจแดงดำ ac milan จะโดนย้ำแค้นคาบ้านนะฮะวันนี้วัดไปนะฮะอยู่ต่อที่เชลซีราคาปอปอไม่ผิดหวังแน่นอนครับ